คำถามแรกก็ถามงี้ครับอาจารย์ก็ถามว่าลูกเนี่ยมีหนี้สิน ไม่สามารถที่จะชดใช้ได้ คนที่เป็นพ่อเนี่ยมีซะกาต สามารถที่จะใช้หนี้ให้กับลูกแทนได้ปะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด เอา เราคุยถึงเรื่องสิ่งที่เป็นฐานเดิมก่อนแล้วกัน
ครับ
โดยฐานเดิมของหลักการแล้วเนี่ย การที่ พ่อจะออกซะกาตให้ลูก ลูกจะออกซะกาตให้พ่อแม่
อืม
โดยฐานเดิมของหลักการแล้วเนี่ยไม่อนุญาต
ครับ
ก็เพราะว่า โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยพ่อแม่จะต้องเป็นบุคคลที่ จะต้องรับผิดชอบ นะครับในการดูแลลูก
อืม
ใช่ไหมครับ ทีนี้ เมื่อ ความจำเป็นของพ่อแม่ที่ต้องดูแลลูกเนี่ย นั่นหมายความว่า เขาจะไม่สามารถจ่ายซะกาตกับบุคคลที่เขาจำเป็นจะต้องจ่ายนะฟะกอฮ์
ครับ
อันนี้คือหลัก
อืม
หรือในทางกลับกัน คนที่เป็นลูก แน่นอนที่สุดเขาก็จำเป็นจะต้องดูแลพ่อแม่เขา
ครับ
ด้วยเหตุนี้เนี่ย การที่เขามีซะกาต แล้วเขาจะไปจ่ายให้กับคนที่เป็นบุพการีคนที่เป็นพ่อแม่ ซึ่งเป็นบุคคลที่เขาจำเป็นต้องเลี้ยงดู
อืม
จำเป็นต้องจ่ายนะฟะกอฮ์เนี่ยโดยฐานเดิมไม่ได้ อันนี้เอานี้ก่อน
อันนี้ฐานเดิม
อันนี้ฐานเดิมก่อนไม่ได้
ครับ
เพราะว่า เขาจำเป็นจะต
ดูแล
้องดูแลอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้คำถามเนี่ย ไม่ได้พูดถึงเรื่องการจ่ายซะกาตในการเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิต
อืม
แต่คำถามคือจ่ายซะกาตเพื่อไปชดใช้หนี้สิน แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าหนี้สินนั้นน่ะดันเป็นหนี้สินของบุคคลที่เรา
ต้องดูแล
ต้องดูแล ในประเด็นอย่างเนี้ย มันก็มีมุมทางวิชาการที่ อยากจะให้พี่น้องได้ทำความเข้าใจ
ครับ
เพราะถ้าเกิดบอกว่าได้ทุกกรณีเนี่ย มันกลายเป็นว่าเดี๋ยวพ่อแม่ก็เอาซะกาตไปให้กับลูก
อืม
ถ้าบอกว่าได้ทุกกรณีก็แปลว่าลูกมีซะกาตก็ไปจ่ายพ่อแม่
อืม
ซึ่งในหลักแล้วเนี่ยนะครับในหลักการที่บอกว่าอัลอัสลุอันนะฮูลายะยูซุซอรฟุซะกาตลิลอุซูล
ครับ
วัลฟุรุอ์ โดยหลักเดิมแล้วเนี่ย การจ่ายซะกาตนั้นจะไม่เป็นที่อนุมัติสำหรับอุซูล
อืม
อุซูลเนี่ยก็คือคนที่เป็น ฐานเดิมของเขา เรามองว่าในคำว่าอุซูลในวิชานี้เนี่ยในความหมายของความเป็นครอบครัวเนี่ยมันหมายถึง พ่อ แม่ปู่ย่าตายาย
อืม
ฟูรุอะเนี่ยมันจะหมายถึงลูกหลานเหลนโหลน
ครับ
นะครับ อุซูลเนี่ยก็คือที่มาคนที่เป็นจุดเริ่มต้นของเราฟูรุอะคือคนที่ จากเราไปแปลว่าคนที่นับจากเราไป
รู้ว่า ครับ
แปลว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยซะกาตจะไม่สามารถจ่ายให้กับบุคคลสองประเภทนี้
ครับ
เพราะสองประเภทนี้ต่างฝ่ายต่างจำเป็นต้องดูแลซึ่งกันและกัน
อืม
อันนี้คือหลักเดิมก่อน ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่า ในกรณีที่เป็นเรื่องของหนี้สิน นั่นแปลว่าโดยหลักการแล้วหนี้สินเนี่ย คนที่เป็นพ่อแม่เนี่ย ไม่ได้มี ความจำเป็นหรือเป็นสิ่งที่เป็นวาญิบที่เขาจำเป็นจะต้องชดใช้หนี้ของลูก
ครับ
เขาจำเป็นจะต้องดูแลในส่วนที่เป็นนาฟะกอค่าใช้จ่ายอย่างเดียว
อืม
แต่ไอการเป็นหนี้ที่ลูกมีอยู่เนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปจำเป็นตรงนั้น
ครับ
แต่นี้เมื่อไปเช่นนี้เนี่ย นะครับเราไปดูในหลักการเนี่ยจึงพบว่า ในกรณีอย่างนี้สำหรับคนที่เป็นพ่อแม่ที่มีซะกาต
อืม
แล้วลูกเนี่ยอยู่ในภาวะที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว แล้วตัวเองไม่สามารถจ่ายได้ ในกรณีอย่างนี้เพื่อที่จะเอาเงินซะกาตนี้ไปจ่ายทดแทนหนี้ ที่ลูกมีอยู่เนี่ยกรณีอย่างนี้ถือว่าได้
ครับ อืม
กรณีที่ไม่ได้มีกรณีหนึ่งคือ เราจ่ายซะกาตไปยังบุคคลที่เราจำเป็นต้องเลี้ยงดู
อันนี้ไม่ได้
ถ้าอย่างนี้แปลว่าเหมือนจ่ายให้กับตัวเองเพราะจริงๆแล้วตัวเองจำเป็นต้องให้
อืม ครับ
แต่ว่าเอาตัวนี้ไปให้เนี่ยก็เหมือนกับกลับเข้ามาที่ตัวเองแต่ในกรณีของหนี้สินเนี่ย คนละประเด็น
แยกกันเลย
คนละประเด็น
อืม
เพราะว่าหนี้สินเนี่ยมันเกินความหมายของคำว่านาฟะกอฮ์
ครับ
เกินความหมายของการดูแลค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเรามาดูนะครับ เหตุผลที่บอกว่าถ้าเป็นกรณีที่เป็นนาฟะกอฮ์โดยพื้นฐานเป็นค่าใช้จ่ายโดยพื้นฐานที่ไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่า ลีอันนะดัฟอาซะกาติฮีอิลัยฮิมตุกนีฮิมอันนะฟะกติฮี การจ่ายซะกาตไปยังบุคคลที่กล่าวมาข้างต้นเป็นกลุ่มลูกๆกันนะ
ครับ
มันอะไรครับมันเหมือนกับว่าไปทดแทนสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องเลี้ยงดู
อืม
ถ้าโดยพื้นฐานอะ
ใช่ใช่ใช่
จริงไหมล่ะแปลว่า เขาจำเป็นต้องเลี้ยงดูอยู่แล้วแต่เขาดันเอาซะกาตไปให้กับบุคคลที่เขาจำเป็นต้องเลี้ยงดู
อืม
มันหมายถึง มันไปทดแทนสิ่งที่เขาจะต้องซึ่งอันนี้ใช้ไม่ได้
ครับ
นะครับ วะตุสกิตุฮาอัน และมันทำให้ความจำเป็นที่เขาต้องเลี้ยงดูนั้นตกไป นะครับวายาอูดู นัฟอูฮาอิลัย ประโยชน์ที่เกิดขึ้น จริงๆแล้วมันก็กลับมาสู่ตัวเขาเอง
อืม
คือการที่เขาไม่จำเป็นต้องจ่ายเพราะเขาเอาเงินตรงนี้ไปให้แล้ว เขาบอกว่าฟากะอันนะฮูดะฟะอาฮาอิลานัฟซิฮีฟะลัมตะยุซ
ครับ
ในกรณีนี้มันเหมือนกับเขาจ่ายซะกาตให้กับตัวเองด้วยเหตุเนี้ย การจ่ายซะกาตลักษณะจึงไม่อนุญาต
อืม
อันนี้โดยหลักเดิมก่อนนะ
ครับ
เขาบอกว่า วะฮาซาอิซากานะยุอตีฮิมอัซซะกาตลิยุสกิตะบิซาลิกะวาญิบันอันนัฟซิฮีวะฮุวันนะฟะกะอะลัยฮิม เขาบอกว่า ในการจ่ายดังกล่าวเนี่ยที่บอกว่าไม่ได้เนี่ยเพราะมันเหมือนกับการจ่ายซะกาตเพื่อที่จะให้สิ่งที่เขาจำเป็นต้องทำคือการเลี้ยงดูลูกเขาเนี่ยมันอะไรครับมันตกไป
อืม
วะอัมมากอฎออู ไดน ส่วนการชดใช้หนี้สิน ไดนวะลาดี ส่วนการชดใช้หนี้สินให้กับลูกของเขานั้น ฟะฆอยรุวาญิบินอะลัลวาลิด
อืม
มันไม่จำเป็นสำหรับคนที่เป็นพ่อที่จะต้องไปร่วมชดใช้ ฟะลาฮะรอชอัยยุอตียะฮู ซะกาตะลิกอฎออิดดัน มันจึงถือว่าไม่เป็นไรในการที่เขาจะเอาเงินซะกาตของเขาไปชดใช้หนี้สินแทนลูกในกรณีที่เขาไม่สามารถที่จะอะไร
อืม
สามารถจะชดใช้ได้ กรณีอย่างนี้กลับกันเลยนะคุณเอม
ครับ
กลับกันในหมายความว่าถ้าเกิดว่าลูกเป็นคนที่ร่ำรวย
อืมอ๋อ
เขาน่ะจำเป็นต้องดูแลพ่อแม่อยู่แล้ว
ครับ
โดยพื้นฐานแต่ว่าในกรณีที่พ่อแม่มีหนี้สินจำนวนมากแล้วไม่สามารถชดใช้ได้ เผอิญว่าเงินซะกาตเนี่ยมันสามารถจะไปชดใช้แทนได้
อืม
กรณีอย่างนี้สามารถไปชดใช้แทนได้ถึงแม้ว่าหนี้สินนั้นเกิดขึ้นกับบุคคลที่ เป็นพ่อแม่เขาก็ตาม
ครับ
หรือคนจ่ายซะกาตเป็นพ่อแม่แต่ลูกเป็นคนที่มีหนี้สิน
อืม
การเอาเงินซะกาตไปจ่ายแทนลูกในกรณีปลดหนี้อย่างเนี้ย ศาสนาถือว่าได้
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการที่
การเอาไปกินใช้กินอยู่
ไป ทดแทนสิ่งที่เขาจำเป็นต้องเลี้ยงดู
อืม
ในฐานะที่ถือว่าเป็นความจำเป็นที่เขาต้องเลี้ยงดูเพราะว่า ลูกเนี่ยต้องดูแลพ่อแม่
ครับ
พ่อแม่ต้องดูแลลูก
อืม
ในแง่ของค่าใช้จ่ายการดำรงชีพในชีวิตประจำวัน แต่กรณีหนี้สินเนี่ยอยู่นอกความหมายนี้ แต่นี้ว่าเป็นเช่นนี้เนี่ยเราไปดูไม่ว่าจะเป็นเชคบินบาสก็ดีไม่ว่าจะเป็นเชคซอลาอุซัยมินก็ดีไม่ว่าจะเป็นปราชญ์ก็จะชี้ไปในทางตรงกัน นะครับซึ่งเชคอุซัยมินแกตอบไว้อย่างนี้ แกบอกว่าในกรณีที่การ การเอาไปจ่ายมันไม่ได้ มาทดแทนสิ่งจำเป็นที่เขาต้องเลี้ยงดู ไม่เกี่ยวกัน
อืม
แต่มันไปใช้กรณีที่เป็นหนี้เป็นสินที่มีอยู่นี้เขาถือกรณีนี้ถือว่า เป็นที่อนุญาตนะครับอันเนื่องมาจากว่าอะไรครับอันเนื่องมาจากว่าการมีหนี้สินของลูกไม่ได้อยู่ในความหมายของความจำเป็นที่พ่อแม่จะต้องไป ชดใช้ในกรณีดังกล่าวนี้
ชดใช้ อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกถ้าอยู่ในกรณีหนี้สินเนี่ยมันเป็นอีกกรณีหนึ่ง ที่เปิดช่องให้ในสิ่งเหล่านี้
อืม
นะครับทีนี้ อย่างกรณีเชคบินบาสเนี่ยก็ตอบชัดเจนในเรื่องนี้ นะครับเขาบอกว่าอินนะดัฟอัซซะกาตอิลอัการิบอัลลซีฮุมมินอะฮลิฮาอัฟฎอลมินดัฟอิฮาอิลามันฮุมไลซูมินกอรอบะติกคือท่านถูกถามเกี่ยวกับการจ่ายซะกาตให้กับเครือญาติ
อืม
คำว่าเครือญาติอักอริบในที่นี้ก็คือ พี่น้องที่ไม่ได้เป็นบุคคลที่เราดูแล
ครับ
เขาอาจจะไปออกเหย้าออกเรือนแล้วไม่ได้อยู่ในความดูแลของเราแล้วแต่เขาเป็นคนยากจน
อืม
เขาเรียกว่ามินอะฮลิฮาเป็นหนึ่งในคนที่มีคุณสมบัติที่รับซะกาตได้เป็นฟุกเราะห์วัลมาซากีน ท่านได้บอกอย่างนี้ครับว่าการให้อย่างนี้อัฟดอลมินดัฟอิฮาอิลามันฮุมไลซูมินกอรอบะติก
อืม
ดีกว่าการที่ไปจ่ายซะกาตให้กับบุคคลที่เขาไม่ใช่คนใกล้ชิดหรือไม่ได้เป็น เครือญาติ
ครับ
ที่ยากจนนะครับ ทีนี้ แต่ว่าหลักมันคือยังไง เขาบอกว่าหลักมันก็คือว่า คนเหล่านั้นจะต้องไม่ใช่เป็นบุคคลที่มิมมันตันซามุกะนาฟะกอตุฮุม
อืม
จะต้องเป็นบุคคลที่ไม่ใช่นาฟะกอ ของท่านนั้นจำเป็นต้องดูแลบนเขาแปลว่า
อืม
ไม่ใช่บุคคลที่ท่านจำเป็นต้องดูแลอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเป็นบุคคลที่ท่านจำเป็นต้องดูแลเนี่ยอันนี้จ่ายซะกาตไม่ได้
อืม
อันนี้จ่ายซะกาตไม่ได้นะครับในภาวะปกติในฐานะจนนะแต่ถ้าในฐานะที่เป็นไดนเป็นหนี้สินอันนี้ที่อธิบายไปแล้วที่
ครับ
ได้ทำให้เกิดความเข้าใจ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็ได้คำตอบตรงนี้ว่าในกรณีที่พ่อแม่มีซะกาตแล้วลูก นะครับมีหนี้สิน สามารถที่จะ แล้วลูกก็ไม่สามารถจะจ่าย ชดใช้ได้
ครับ
แต่ไอ้ส่วนที่เขาสามารถชดใช้ได้ เป็นการชำระผ่อนส่งกรณีอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
ต้องอยู่ในขอบเขตที่เขาไม่สามารถนะ
ครับ
เพราะบางคนนี่ระยะยาวไอ้นี่ยาวเนี่ยเขาผ่อนเป็นรายเดือนได้
ไปเรื่อย
แต่นี่จะเอาเห็นว่าจ่ายซะกาตได้ไหมเอาก้อนนี้ มาเลยเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะให้หมดไปนั้นที่ตัวเองมีความสามารถอันนี้ไม่ได้
ๆอืม ครับอืม
อันนี้ไม่ได้แต่อันนี้คือในกรณีที่เขาไม่สามารถ
คือไปสัญญากับเขาไว้แล้ว จนมันถึงดีลที่จะต้องชำระแล้ว
ใช่
ในลักษณะแบบนี้
ถึงแบบนั้นแล้วไม่เนี่ยก็
เพราะว่าแน่นอนคนเป็นหนี้เป็นหนี้ถ้าแบบนี้มาน่ะเครียดแล้วนะ
ครับครับครับ
ก็เกิดความเครียดมันก็จะเข้าข่ายอย่างที่อาจารย์บอก
ครับ
สามารถที่จะดำเนินการได้แต่ว่าก็แยกประเด็นนะครับเผื่อว่าพี่น้องมาไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นเนี่ยจะหาว่าได้ทุกกรณี
นะ ครับ
อาจารย์อามีนพยายามแยกให้พี่น้องได้เห็นว่าในกรณีที่ การจะไปให้โดยที่ไม่เกี่ยวกับหนี้เนี่ยนะอันนี้
ครับ
ไม่เกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยวข้องไม่ได้
เพราะว่าในกรณีที่บุคคลที่เราจำเป็นต้องดูแล นั่นหมายความว่าเราจะเอาซะกาตของเราไปให้เขาในสถานะที่เขาเป็นยากจนไม่ได้
ไม่ได้
เพราะเขาอยู่ภายใต้การดูแลของเรา
ครับ
ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นลูกเราหรือเป็นพ่อแม่เรา นะครับ
ครับผม